Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์ใหญ่เลยนะครับผม เอ่อคือ ผมจะมาสอบถามเรื่องนะครับ ผมเนี่ย พี ซี เอ็กซ์ ตัวนี้เลยเนี่ย นี่ พี ซี เอ็กซ์ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เป็นตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ พอดีผมจะมาสอบถามเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่แบบ มาตรฐานที่สุดนะครับผม อัตราดอกเบี้ยแล้วก็ จ่ายน้อยที่สุดต่อเดือนนะครับ จ่ายอยู่ที่นะครับ สามพันสองร้อย นะครับ สามพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ สามพันสองร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ อ่า จ่ายต่อเดือนอยู่ประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบหก บาท แต่ว่าเราต้องดาวประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ เราต้องดาวประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ เพราะว่าเราจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็อยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งบาทนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปชม ไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยวพี่เซลก็มานะครับ แป๊บนึงครับ โอเค
โอ้ไป
เอาโอเค พอดีตารางผ่อนดาวพี่ เดี๋ยวครับพี่ พี่จะบอก
อืม
อ่า พี่แนะนำดาวเท่าไหร่นะ
แนะนำดาวหมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อยอ่า
ใช่ค่ะ
ลองกดให้ผมดูหน่อย
มันจะได้ดอกเบี้ย
ตัวรถเท่าไหร่พี่ ตัวรถ
ตัวรถตัวรถ
รวมรวม
เงินสดเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย
เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยอืม
ใช่ค่ะแต่ยอดจัดทางกรุงศรีเขาจะจัดเก้าหมื่นหกพันสามร้อย
ครับ เก้าหมื่นหกพันสามร้อยใช่ไหม
อ่า
อ่า โอเค
ใช่มันจะได้ดอกเบี้ยถูก
อ่า
ค่างวดจะสามพันสองร้อยสี่สิบหกบาท
อ่ะ เดี๋ยวนี้เรากด กดรวมเลย กดราคารวมหนึ่งแสนเท่าไหร่นะ
กดรวม สามสองสี่หกคูณสามสิบหกก็จะตกนี่ค่ะ
อ๋อ ก็จะตก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบหก
หนึ่ง
บาท อันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือรวมใช่ไหมครับ แล้วลบ ลบตัวรถล่ะ ลบ
ตัวรถ
อ่
ตัวรถยอดจัดจะมันจะเหลืออันนี้คือดอกเบี้ยค่ะ
อ๋อ คือจ่ายทั้งหมดจ่ายแค่
อันนี้คือไม่ไม่อันนี้คือดอกเบี้ยรวม
สาม อ๋อดอกเบี้ยรวมสามหมื่นห้าพันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้จะถูกกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกกว่า
บวกบวกไอ้ราคาดาวหรือยังนี่
อันนี้อันนี้ก็คือหักรวมทุกอย่างหมายถึงว่า
อ๋อ
ถ้าจะบวกไปก็สามสองสี่หกคูณสามสิบหกแล้วก็ดาวหมื่นสี่พันห้าร้อยมันจะเป็นตัวนี้
อ๋อครับ
ค่ะ
แต่ก็ไปลบราคาเงินสดมันก็จะเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ลบราคาเงินสดอ่ะลบราคาเงิน
อันนี้ลบยอดจัดเนาะก็จะเป็นตัวนี้แหละ
อ๋อดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นมาแค่สามหมื่นห้าใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อ๋อ ถ้าดาวอยู่ที่หนึ่งหมื่น
หมื่นหมื่นสี่พันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
เราก็จะได้ดอกเบี้ยลดลง
ใช่ค่ะจากหนึ่งจุดห้าเก้าก็จะเหลือหนึ่งจุดหนึ่งเก้า
เออ จาก หนึ่งจุดห้าเก้า ก็จะเหลืออยู่ที่ดอกเบี้ย
ใช่
หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้
มันไม่มี สี่สิบแปด งวดเนาะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ ไม่มี สี่สิบแปด งวด
ใช่
โอเค ก็ตรงนี้หัวเป้งฮงนะครับผม มาสอบถามพี่แพรได้เลย ผมมีเบอร์โทรให้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เนาะ
ค่ะ
เอาแบบรวบรัดนะครับผมเอา
ค่ะ
เอา เอาอีกที เอาอีกทีอ่ะ สมมติดาวเท่าไหร่นะ แนะนำ
ก็หมื่นสี่พันห้าร้อยขึ้นไป
ครับ หมื่นสี่พันห้าร้อยแนะนำดาวนะครับผม
แม่ ใช่ค่ะ
ยอดจัดก็จะเหลือ
อืม
อ่า นี่ นี่ นี่งวดงวด
อันนี้ค่างวดใช่ค่ะ
สามพันสองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับผม
สี่สิบหกสี่สิบหกปัดเป็นสี่สิบหกใช่
สี่สิบหกบาทอ่ะ โอเค ทำให้ดูสดๆเลยนะครับผม
อืม
เอาสมมุติ อ่ะ เดี๋ยวผมอยากรู้ว่ามันยอดจัดเหลือเท่าไหร่ สมมติเราดาวหมื่น
ก็จัดนี่ค่ะ
อ๋อ ยอดจัดเหลือ แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดอกเบี้ยจะอยู่ที่หนึ่ง
หนึ่งจุดหนึ่งเก้า
หนึ่งบาทหนึ่งเก้า หนึ่งจุดหนึ่งเก้า อ๋อ ตามนี้เลยนะครับผม
ตามนี้เลยค่ะตามนี้เลย
ยอดก็จะอยู่ประมาณต่อเดือนก็อยู่ประมาณสามพัน
สามพันสอง
สามพันสองร้อย
สี่สิบหกบาท
สี่สิบหกบาทนะเห็นไหมครับผม
ใช่
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่แพรแกก็จะไปต้อนรับแขกแล้ว
ถ้ารับลูกค้า
<laughs> ต้อนรับลูกค้าเนี่ย
ใช่
เออ ยังไง ถ้าสมมุติฟรีดาวน์เหรอพี่
ถ้าฟรีดาวน์
มันมีไหมฟรีดาวน์
มีมี
ฟรีดาวน์ก็มีเนาะ อ่ะ
แต่ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยมันจะจะแพงกว่า
ครับ
มันจะตกสี่พันสองร้อยเจ็ดบาท
ครับ
ค่ะ
สี่พันสองร้อยเจ็ด บาทใช่ไหมต่อเดือน
ใช่สามสามสิบหกเดือน
สามสิบหก เดือนนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าฟรีดาวน์อยู่ที่ สี่พันสองร้อยหก บาทต่อเดือนนะครับ นี่
อืม
ฟรีดาวน์นี้เราประวัติดีใช่ไหมถึงจะออกได้
ใช่ค่ะสวัสดีหรือไม่งั้นก็หาคนค้ำ
อืม หาคนค้ำมาสักหนึ่งคนนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เงินเดือนสักประมาณหมื่นสองเนาะ
ก็ประมาณค่ะคือคือสามเท่าสามเท่าของค่างวด
ประมาณนี้นะครับ สามเท่าของค่างวดนะครับผม
ใช่ค่ะ
สี่พันสองร้อย
เจ็ดบาท
เจ็ด บาทนะครับผม สี่พันสองร้อยเจ็ด บาท อืม มีปากกาไว้เขียนไว้หน่อยเนาะ สี่พันสองร้อยเจ็ด บาท เขียนใส่มือให้หน่อยครับ
โอ้ย
<laughs>
สี่
พันสองร้อยเจ็ดบาท ผมจะได้จำได้ เออ อันนี้ฟรีดาวน์โอเคอันนั้นผมจำได้อยู่
ใช่ค่ะ
สามพัน อ่า สามพันเท่าไหร่นะ
สองร้อยสี่สิบหกบาท
เอาเขียนอีกที <laughs> เราเรียลลิตี้ครับ
สามพันสองร้อยสี่สิบหก
นี่ คูณสามสิบหก
อันนี้ก็คือหมื่นสี่
อ่า หมื่นสี่
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย โอเค ผมจำได้แล้ว ขอบคุณพี่แพรมากมาย
โอเคเดี๋ยวพี่ไป
เบอร์โทรพี่แพรผมจะก๊อปตรงนั้นลงมาเหมือนเดิมขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเคงั้นพี่ขอตัวกันนะ
ครับผม โอเค นี่ โอเค มาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว อี เอส พี พัทนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ตัวใหม่แน่นอนนะครับ ดูจาก อ่า คือเมื่อวานนี้ เมื่อวันก่อนนะครับ มันเป็นประเด็นดราม่าอยู่นะครับ พอดีว่า อ่า ก็คือ ประเด็นดราม่าก็คือ อ่า น้องเขาบอกว่ามีคนคอมเมนต์ว่าแพงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ส่วนคลิปนี้ก็จะสั้นๆนะครับ พอดีว่าเราจะ อ่า ผมจะหาราคาดอกเบี้ยนะครับ ที่ ถูกแล้วก็คุ้มที่สุดนะครับ สำหรับ อ่า ลูกค้าทุกคนนะครับ เอามาให้ อ่า เรา อ่า เลือกดูนะครับ แต่ละร้านก็ไม่เท่ากันนะครับ เนี่ย ที่ผมพามาก็คือ ผมพามาชมแต่ละร้านราคาดอกเบี้ยจะไม่เท่ากันนะครับผม ก็คือที่พี่แพรบอกมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเราดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ เราก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ประมาณนี้แหละครับผม ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน หนึ่งจุดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้า เราจ่ายดาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เราก็จะได้อัตราดอกเบี้ยที่ อ่า ลดลงนะครับ ส่วนมาคูณดูแล้วก็ประหยัดนะครับผม เพราะว่ายอด อ่า จัดมันก็น้อยลง แล้วก็ เราผ่อนต่องวดก็ผ่อน อยู่ประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบหก บาทประมาณนี้นะครับ ส่วนในคลิป อ่า ที่ ผ่านมาก็ราคาเราก็ไป ลองไปบวกลบคูณเอานะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะสั้นๆไม่มีอะไรมาก ถ้าใครติดตามรับชมอยู่ก็ฝากติดตามรับชมกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับ พอดีว่าจะมาดูเวฟรุ่นใหม่เนาะ เวฟตัว หนึ่งร้อยสิบ ไอ โอ้เสียงดังไปหน่อยครับ ติดถนนเนี่ยเสียงดังมากครับตอนนี้ ก็พอดีว่าจะพามาชมเวฟนะครับ เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ พอดีว่าเวฟยังไม่มานะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วกันนะครับ ส่วนฟรีดาวเนี่ย ก็ถือไม่ต้องถือเงินมา แต่ว่าเอาคนค้ำมาครับฟรีดาวยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ